สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกแบบว่า ว้าว กับอะไรที่มันใหญ่โตมากๆ จนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเล็กลงไปเลยไหม บางคนอาจจะเรียกว่าอาการกลัวที่ใหญ่ๆ หรือ Megalophobia แต่สำหรับผมเนี่ยผมกลับชอบความรู้สึกนั้น ความรู้สึกทึ่ง อึ้งๆ ปนหน้าเกรงขามนิดๆ เวลาเจอสถาปัตยกรรม หรืออะไรก็ตามที่มันใหญ่เกินกว่าสเกลปกติ นั่นแหละหนึ่งในเหตุผลที่ผมชอบก็อดซิลล่าด้วยนะครับ และความชอบส่วนตัวนี่แหละ ที่มันพาผมเนี่ยไปถ่ายฟีด ไปดำดิ่ง หาคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับ Megalophobia หรือสถานที่ใหญ่โตเวิ้งว้าง และผมก็ไปสะดุดตากับเกมเกมหนึ่งเข้า เกมอินดี้หน้าตาประหลาดๆที่มีชื่อว่า Babbdi สิ่งที่ดึงดูดผมทันทีเลยคือบรรยากาศของมัน เมืองใน Babbdi เนี่ยมันดูโคตรจะร้างเลย ไม่มีผู้คน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ใหญ่โตมโหฬารแบบแปลกๆ ตึกรามบ้านช่องมันดูดิบๆ ไร้ชีวิตชีวา แต่กลับตั้งตระหง่านท้าทายสายตาเราอยู่ มันให้ความรู้สึกเวิ้งว้าง น่าค้นหา แต่ก็น่าขนลุกนิดๆในเวลาเดียวกัน มันคือความรู้สึกใหญ่โตที่ผมตามหานั่นแหละ แต่ประเด็นก็คือ พอผมลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเกม Babbdi เนี่ย มันค่อนข้างน้อยมากๆ แทบจะไม่มีไกด์ ไม่มีบทสรุป จริงๆก็มีแหละ แต่มาจากคนเล่น YouTube เนาะ หรือแม้แต่เรื่องราวเบื้องหลังที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำ มันเลยยิ่งทำให้ผมสงสัย และอยากรู้เข้าไปใหญ่ ว่าเกมที่มีบรรยากาศโคตรจะเฉพาะตัวแบบนี้ มันคืออะไรกันแน่ ข้างในเมืองร้างอันใหญ่โตนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ ในคลิปนี้ผมเลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจโลกอันเวิ้งว้างของ Babbdi ด้วยกัน จากประสบการณ์ตรงของคนที่โดนบรรยากาศมันตกเข้าเต็มๆ แม้จะมีข้อมูลจำกัด มาดูกันว่าการเดินทางในเมืองร้างแห่งนี้จะพาเราไปเจอกับอะไรบ้าง ทีนี้ไอ้ความน้อยข้อมูลของมันเนี่ย มันยิ่งทำให้ผมอยากรู้นะครับว่าใครกันเนี่ยที่สร้างเกมบรรยากาศสุดหลอนปนอลังการแบบนี้ขึ้นมา เบื้องหลังมันเป็นยังไง เท่าที่ผมพอไปขุดคุ้ยมาเนี่ย เกม Babbdi ถูกพัฒนาขึ้นโดยคนคนเดียวเป็นหลัก คือ Sirius F. Goyer ซึ่งผมก็ไม่รู้จักเขานะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสไตล์ของ Babbdi เนี่ยมีสไตล์เฉพาะตัวมาก คือมันไม่ได้ถูกสร้างโดยสตูดิโอเกมขนาดใหญ่ ไม่ได้มีทีมการตลาด ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัว ฟรีอีกต่างหาก แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจเบื้องหลังเมืองร้างแห่งนี้ ดูจากดีไซน์ในเกม Babbdi เนี่ย ผมคิดว่าตัวตึกเนี่ยมันมีความเป็นสถาปัตยกรรม Brutalism อยู่นะครับ เพราะตึกรามบ้านช่องในเกมเนี่ยมันจะดูดิบๆ เท่ๆ ใช้คอนกรีตเปลือยเป็นหลัก รูปทรงมันจะดูใหญ่โต แข็งกระด้าง ซึ่งสถาปัตยกรรมแนวนี้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกทั้งน่าเกรงขาม น่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็แอบรู้สึกโดดเดี่ยว เคว้งคว้างได้ดีเหมือนกัน ซึ่งก็เป๊ะเลยใช่ไหมครับ กับความรู้สึกที่เราได้จากเกมนี้ ดูเหมือนว่าเป้าหมายการพัฒนาเกมเนี่ย ไม่ใช่การสร้างเกมที่มีเนื้อเรื่องซับซ้อน หรือมี Objective ให้ทำเยอะแยะมากมาย แต่เป็นการสร้างบรรยากาศและประสบการณ์มากกว่า เขาอยากให้ผู้เล่นได้รู้สึกถึงความเวิ้งว้าง ความโดดเดี่ยว และความสงสัยใคร่รู้ เวลาต้องสำรวจเมืองอันใหญ่โต แต่แทบจะไม่มีผู้คนแห่งนี้ด้วยตัวเอง ไอการที่เกมนี้มันไม่ค่อยบอกอะไรเลยเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้สร้างก็ได้ เขาอาจจะอยากให้เราเนี่ยตีความเอง อยากให้เราหลงทาง อยากให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็น มากกว่าป้อนข้อมูลให้เราโดยตรง เกมนี้เนี่ย ถึงกราฟิกจะดูง่ายๆเนี่ย แต่มันก็ถูกสร้างด้วย Unreal Engine นะครับ ที่สำคัญก็คือเขาปล่อยให้เราเล่นฟรีบน Steam ด้วย ซึ่งตอกย้ำว่านี่อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เกิดจาก passion เกิดจากความต้องการ ที่จะถ่ายทอดความรู้สึกบางอย่างผ่านวิดีโอเกม มากกว่าที่จะเน้นเรื่องธุรกิจ ดังนั้นการที่เราเนี่ยไม่ค่อยเจอข้อมูลเบื้องลึกหรือ lore ของเกม มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะหัวใจของมันเนี่ยอาจจะอยู่ที่การเดินทาง และความรู้สึกที่เราได้รับระหว่างทาง มากกว่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน เอาละหลังจากรู้ที่มาที่ไปคร่าวๆกันแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าพอเรากด start เข้าไปเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง และมันเล่นยังไง อย่างที่เห็นว่า Babbdi เนี่ย จริงอยู่มันเป็นเกม เอฟ พี เอส แต่มันก็มีความเป็น platformer อยู่นิดนึง คือมีความกระโดดกระโดดปีนป่ายนิดหน่อย แต่ในรูปแบบของ Open World แต่ใน Open World ก็ระดับนึงแหละ มันเป็นเมืองกว้างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยสำรวจได้อิสระในเมือง Babbdi แห่งนี้ เมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมแบบ Brutalism ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ คือตึกคอนกรีตดิบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หัวใจหลักของเกมนี้คือการเดินทางในเมืองร้าง ก็จะมีการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง ซึ่งก็มีหลายอย่างให้เราเนี่ยช่วยในการปีนป่าย หรือเดินทางไปยังที่ต่างๆได้ แต่มันมีข้อจำกัดสำคัญก็คือ เราพกติดตัวได้ทีละชิ้นเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราเจอเครื่องมือชิ้นใหม่ที่อยากได้ เราก็ต้องตัดสินใจทิ้งชิ้นเก่าไปก่อน มันเลยกลายเป็นเหมือน puzzle ขนาดย่อม ที่ทำให้เราเนี่ยต้องคิดว่าณจุดนี้เราควรจะพกเครื่องมือชิ้นไหนติดตัวไป หรือจะผ่านทางข้างหน้าไปได้ หรือจะใช้สำรวจตรงนั้นตรงนี้ได้สะดวกที่สุด และเป้าหมายของเกมเนี่ยมันจบยังไง ก็บอกเลยว่ามันดู simple กว่าที่คิดเยอะนะครับ เป้าหมายหลักจริงๆมีอย่างเดียวก็คือการหาตั๋วรถไฟให้เจอ แล้วก็เดินทางออกจากเมือง Babbdi นี้ไปด้วยรถไฟใต้ดินแค่นั้นเลย จบ เรียกว่าฟังไม่ผิดนะครับ คุณสามารถเล่นเกม Babbdi ให้จบได้แบบโคตรจะเร็ว แทบจะไม่ต้องสำรวจอะไรเลยในเมืองกว้างใหญ่นี้เลยก็ได้ จะว่ามันคือกับดัก หรือจะเรียกว่าเสน่ห์ของเกมนี้ก็ว่าได้ เพราะเนื้อหาจริงๆ หรือสิ่งที่ผู้สร้างเนี่ยน่าจะอยากให้เราสัมผัสเนี่ย มันคือส่วนที่ไม่บังคับต่างหาก มันคือการสำรวจโดยสมบูรณ์ เรามีอิสระเต็มที่ที่จะปีนป่ายไปยังทุกซอกทุกมุมของเมือง คุยกับชาวเมืองหน้าตาแปลกๆ ที่ยังพอหลงเหลืออยู่ ซึ่งหายากและพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ หรือจะตามหาของสะสมที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ เพื่อไปเติมเต็มในห้องถ้วยรางวัลของเรา มันเหมือนผู้สร้างเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมา ให้เป้าหมายหลักเนี่ยมันดูง่ายๆ แต่กลับทิ้งโลกอันกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความลับ ให้เราสงสัย และออกไปค้นหาด้วยตัวเองมากกว่า ว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรอีกวะ ตอนนั้นเนี่ยปีนได้ไหม เราจะใช้ไอ้นี่มันจะไปตรงนู้นได้หรือเปล่า นั่นแหละครับ คือแก่นหลักของ gameplay ใน Babbdi การเดินทางและการค้นพบด้วยตัวเองล้วนๆ หลังจากที่เราเนี่ยดำดิ่งไปใน gameplay และการสำรวจโลกอันเวิ้งว้างของ Babbdi กันแล้ว เกมนี้เนี่ยมันเปิดตัวมาเมื่อไหร่ และพอออกมาแล้วเนี่ย feedback หรือเสียงตอบรับจากคนที่ลองเล่นเนี่ย เขาว่ากันยังไงบ้างนะครับ โดยเกม Babbdi ที่พัฒนาโดย Sirius F. Goyer แห่งวง Lamaiter เนี่ย ก็ได้ถูกปล่อยออกมาให้พวกเราได้สัมผัสจริงๆบน Steam เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เรียกว่า สอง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  เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะใหม่อยู่เหมือนกัน และพอเกมออกมาแล้วเนี่ย ด้วยความที่มันเนี่ยมีสไตล์เฉพาะตัวมากๆ บรรยากาศไม่เหมือนใคร แถมยังปล่อยเล่นฟรี มันก็ได้รับความสนใจจากสื่อเกมอินดี้พอสมควรเลย ซึ่งเสียงตอบรับส่วนใหญ่ ก็เป็นทิศทางที่น่าสนใจมาก อย่าง The Guardian เนี่ยบอกว่าสื่อนี้น่าสนใจมาก เขาเปรียบเทียบ Babbdi ว่าให้ความรู้สึก เหมือนเกมที่เจอในแผ่น demo PlayStation สมัยก่อนเลย คือมันมีความดิบ ความทดลอง และเขายังบอกอีกว่า มันเหมือนเป็นยาใจที่ตรงเป้า ช่วยบรรเทาความกังวลในปี สองพันยี่สิบสาม ได้เลย The Standard สื่อนี้บอกสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า Babbdi เนี่ยเป็นเกมที่แปลก แต่ก็สนุกเพลิน ซึ่งก็ตรงไปตรงมาดีนะครับ พี ซี Gamer เจ้านี้เจาะลงละเอียดเรื่อง gameplay หน่อย ขอชมเรื่ององค์ประกอบการปีนป่าย และการออกแบบฉากที่ทำได้ดี แม้บรรยากาศเนี่ยมันจะดูน่าอึดอัด ไม่น่าไว้วางใจ แต่เขาก็ย้ำว่ามันไม่ใช่เกมสยองขวัญ แค่เป็นเกมอินดี้ที่มีกลิ่นอายความเศร้าๆ เหงาๆ หม่นๆ ซึ่งเขาแนะนำมากสำหรับแฟนเกมอินดี้แนวนี้ Rock Paper Shotgun หรือ อาร์ พี เอส นั้น สื่อนี้เปรียบเทียบ Babbdi กับเกมอินดี้แนวสำรวจบรรยากาศคล้ายๆกัน อย่าง Burn Band หรือ Off Peak เขาบอกว่า Babbdi เนี่ยเป็นสถานที่ที่แปลกและดูไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่มันก็สนุกมากที่จะออกสำรวจ และที่พีคคือ อาร์ พี เอส ยกให้ Babbdi เป็นหนึ่งในเกมโปรดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสื่อส่วนใหญ่เนี่ยดูจะมองไปในทิศทางเดียวกัน คือยอมรับในความแปลก ความไม่เหมือนใคร และความรู้สึกอึดอัดนิดๆของเกม แต่ก็ชื่นชมในบรรยากาศและความสนุกในการสำรวจ โลกอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับความรู้สึกแรกที่เจอในเกมนี้เลยนะครับ คือมันอาจจะดูประหลาดๆน่าขนลุกนิดๆ แต่มันก็มีแรงดึงดูด ให้อยากเข้าไปค้นหาว่าข้างในนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ และจากฝั่งอื่นพูดถึงหรือดูข้อมูล gameplay กันไปบ้างแล้ว ผมก็อยากจะขอแชร์ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ กับการที่หลุดเข้าไปในโลกของ Babbdi เนี่ย คืออย่างที่เกริ่นไปตอนแรก ผมเป็นพวกชอบภาพอะไรที่มันใหญ่โตอลังการอยู่แล้ว นึกถึงภาพเมืองในเกม Cyberpunk ก็ได้ ที่เป็นตึกสูงเฉียดฟ้า แสงสีอลังการ ผมชอบ feel สไตล์นั้น แต่พอมาเจอความใหญ่โตใน Babbdi เนี่ย เฮ้ย มันคนละเรื่องเลยนะครับ มันคือความใหญ่โตที่มาพร้อมกับความร้าง ความเงียบ มันเปลี่ยนจากความรู้สึกทึ่งในความเจริญ ไปเป็นความรู้สึกวังเวงแบบแปลกๆ ที่เกาะกินใจเราแทน และที่มันแปลกๆคืออะไรรู้ไหม บรรยากาศคือบรรยากาศที่ดูเหมือนจะอันตราย กดดัน น่ากลัวเนี่ย มันกลับไม่มีผี ไม่มีสัตว์ประหลาดออกมาตุ้งแช่ใส่เราเลย และตัวเราเองก็ไม่มีวันตายด้วยซ้ำ ตกจากที่สูงแค่ไหนก็ไม่เป็นไร แต่มันกลับทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันยิ่งหลอนในเชิงจิตวิทยามากขึ้นไปอีก ความเวิ้งว้างที่กดดันโดยไม่มีภัยคุกคามที่จับต้องได้เนี่ย มันบีบคั้นความรู้สึกเราแบบบอกไม่ถูกจริงๆ และพอเราไปเจอผู้คนที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมือง โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลย พวกเขาพูดจาด้วยภาษาประหลาดๆที่เราฟังไม่รู้เรื่องแต่น้อย แต่จะมีข้อความให้เราอ่านได้ พวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะติดอยู่ที่นี่ ออกไปไหนไม่ได้ ต้องจมปลักอยู่ในเมืองร้างแห่งนี้ต่อไป มันให้ความรู้สึกสิ้นหวังแบบแปลกๆ มันเลยทำให้ตอนที่เราหาตั๋วเจอเนี่ย และกำลังจะเดินขึ้นไปรถไฟเพื่อออกจากเมืองนี้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ดูซับซ้อน ด้านหนึ่งคือเรารู้สึกโล่งใจ เหมือนกำลังจะได้รับการปลดปล่อยจากสถานที่อึดอัดกดดันแห่งนี้สักที แต่อีกใจหนึ่ง มันก็อดสงสารพวก เอ็น พี ซี ที่เราเจอระหว่างทางไม่ได้จริงๆ ที่พวกเขาเนี่ยยังคงต้องติดค้างอยู่ในเมืองแห่งนี้ต่อไป ทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลัง มันเป็นความรู้สึกขัดแย้งที่ติดอยู่ในใจหลังเล่นจบเลยนะครับ และทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ย ทั้งบรรยากาศ ความรู้สึก และการตีความที่เราต้องปะติดปะต่อเอง มันมาจากเกมเล่นฟรี และถ้าคุณไม่สนใจจะสำรวจอะไรเลย คุณสามารถเล่นจบได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ แต่มันกลับสร้างประสบการณ์ และความรู้สึกลึกซึ้งได้ขนาดนี้ สำหรับผมแล้วนี่มันสุดยอดมากจริงๆ มันคือตัวอย่างของเกมที่ใช้บรรยากาศและเรื่องได้อย่างทรงพลังมากๆ และนี่คือทั้งหมดนะครับ สำหรับการเดินทางของผมในโลกอันเวิ้งว้าง แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์อันแปลกประหลาดของ Babbdi เกมที่ภายนอกอาจจะดูเรียบง่าย เป้าหมายหลักก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเรียบง่ายนั้นคือบรรยากาศที่ผมว่ามันทรงพลังและเป็นเอกลักษณ์มากๆ ความใหญ่โตแบบดิบๆ ของสถาปัตยกรรม Brutalist ผสมกับความเงียบสงัด ความร้างไร้ผู้คน มาสร้างความรู้สึกกดดัน วังเวง แต่ก็น่าค้นหาไปพร้อมๆกัน โดยที่เราไม่ต้องเจอผีหรือศัตรูที่น่ากลัวเลย แต่กลับเป็นการเผชิญหน้า กับความรู้สึกโดดเดี่ยว และคำถามในใจของเรามากกว่า และที่สำคัญก็คือทั้งหมดนี้มาในรูปแบบของเกมฟรี ที่ถึงแม้จบได้เร็วถ้าหากเราไม่สนใจอะไรเลย แต่มันก็เปิดโอกาสให้เราใช้เวลาดื่มด่ำกับโลกของมันอย่างเต็มที่ถ้าเราเลือกจะทำ ซึ่งสำหรับผมแล้ว การที่เกมฟรีเกมหนึ่งจะสามารถมอบประสบการณ์และความรู้สึกซับซ้อน ทั้งความทึ่ง ความวังเวง ความสงสาร และการตั้งคำถามได้มากขนาดนี้ มันคุ้มค่าที่จะลองมากๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมอินดี้สไตล์แปลกๆ เน้นบรรยากาศ ไม่เน้นแอคชั่นตูมตาม ชอบการสำรวจด้วยตัวเอง หรืออาจจะแค่รู้สึกสนใจในความใหญ่โตเวิ้งว้าง แบบที่ผมรู้สึกตอนแรก ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองไปโหลด Babbdi มาสัมผัสกันดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เกมสำหรับทุกคน แต่ถ้ามันคลิกกับคุณแล้วแล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เคยลองเล่นเกมนี้แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ รู้สึกยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ